แม่คือแม่ของคนไทย ผู้เป็นแรงแห่งใจ ให้พ่อของแผ่นดิน
สวัสดีค่ะเก๋ชลดาเมฆราตรีนะคะก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะลูกสาวนะคะของเรียกว่าคนทั้งประเทศแล้วกันนะคะแล้วก็หลายๆคนด้วยนะคะก็ขอกล่าวสวัสดีนะคะคุณแม่ทุกๆท่านนะคะก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะแล้วก็คิดสิ่งใดเนี่ยนะคะขอให้สมความปรารถนาแล้วก็เป็นที่รักนะคะของลูกๆทุกๆคนตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรีนะคะ เนื่องในวันแม่วันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ ลูกหมีก็อยากจะซื้อพวงมาลัยสวยๆให้คุณแม่ค่ะ เพราะว่าพวงมาลัยพวงนี้นะคะ ก็เป็นแทนแทนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่จะขอบคุณคุณแม่ที่ให้เราเกิดมานะคะ แล้วก็ก็จะให้คำมั่นสัญญากับคุณแม่นะคะ ว่าจะดูแลคุณแม่ให้ดีที่สุดค่ะ ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีครับ ผมฟิล์มรัฐภูมินะครับ วันแม่ปีนี้อยากเลือกสิ่งของอะไรให้แม่ ผมอยากเลือกเป็นความรัก แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นยาชิ้นหนึ่งที่ทำให้ท่านทานแล้วแข็งแรงตลอดไป ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเลือกแบบนี้ได้นะ ดีเลย แล้วฟิล์มก็ขอเป็นตัวแทนลูกๆนะครับอวยพรคุณแม่นะครับ ขอให้คุณแม่ทั้งประเทศไทยของเรานะครับ มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่คู่กับลูกๆของเราตลอดไปนะครับ
ของคนไทย ผู้เป็นแรงแห่งใจ ให้พ่อของแผ่นดิน จะกี่รอยเท้า